สวัสดีค่ะสวัสดี
โอลา
สวัสดีผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเราอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องอีเมาส์อีมั่นค่ะ
อีเมาส์อีมั่น และแล้วก็มาถึงคิวของประเทศ
เข้าเลยเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
เข้าเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นคนที่เข้ามาดูเราแล้ว ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอีเมาส์อีมั่นของพวกเราด้วยนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราเนาะ อ่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเทศอะไรกันคะ
อ่ะเราเริ่มกันเลย ถึงคิวของประเทศฉันชอบสักทีหนึ่ง Brazil
อ่าฮะ
อ่า Brazil
เขาเขาเรื่องเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่เกริ่นอะไรเลยเหรอ
เอาเข้าเรื่องก่อนเพราะถึง Brazil เนี่ยนางได้มาทุกแชมป์บอลโลกแล้วนะยกเว้นอะไรรู้ไหมสอง
ยกเว้น
ชิงแชมป์โลกกับเวิลด์คัพ
ใช่
อ่าตอนนี้ทีมชาติ Brazil อ่ะถ้าเราจะพูดถึงผู้เล่นที่จะไปโอลิมปิกสองพันยี่สิบเนี่ยมันจะเป็นเลือดเก่าผสมเลือดใหม่เธอว่าไง
เลือดเก่าผสมเลือดใหม่เหรอ ในความคิดฉันนะ บางคนอ่ะเหมือนจะเป็นหน้าใหม่นะ แต่เป็นเหมือนตัวสำรองที่ติดทีมชาติมาหลายปี
อืม
แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาโชว์ฝีมือสักที หลายๆคนก็อายุเยอะแล้วนะ
คือในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นผู้เล่น Brazil หน้าใหม่ๆอ่ะเยอะขึ้นแต่เมื่อเราไปดูประวัติไปดูอายุไปดูการแข่งขันในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าผู้เล่น
แต่ที่จริงแล้ว
Brazil ที่มาใหม่ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นรายการเนชั่นลีกรายการเวิลด์คัพชิงแชมป์โลกเนี่ยอายุเยอะ
ใช่ อายุเยอะนี่คือสามสิบสามสิบเอ็ดกันเลยนะ
ทำให้เราวิเคราะห์แล้วก็คาดการณ์ได้ว่า Brazil ชุดเก่าเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากเมื่อคนเก่าๆเนี่ยโรยราไปจึงทำให้คนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยเราเห็นว่าอายุเยอะแต่ฝีมือนี่ก็ไม่ต่างกันมากนะ
เออ ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ต่างกันมากเดี๋ยวยังทดแทนกันได้อยู่ แต่พูดในถึงในในแง่ของความเป็น Brazil เนาะ
อืม
อันนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าฟอร์ม สองสาม ปีหลังมาเนี่ย ตั้งแต่ยุคของยานแม่ ตั้งแต่ยุคของไทซ่า
อืม
ยุคของคุณแม่เชล่า คุณแม่แจ็คกาลิน
อืม
หมดไปเนาะรุ่นรุ่นรุ่นที่ขึ้นมาแทนนี้รู้สึกว่าฟอร์มยังไม่ร้อนแรงเท่า
ไม่ไม่ร้อนแรงเท่าแต่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่รุ่นพี่เนี่ยได้ถ่ายทอดมาถึงรุ่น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 น้องเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้เป็น
อ่ะฮะ
Brazil จนถึงทุกวันเนี้ก็คือ passion ดีใจก็ดีใจสุดร้องไห้ก็ร้องร้องไห้สุดเธอ
นั่นก็คือ ก็คือมีอารมณ์ร่วมกับกับเกมอือฮะมีอารมณ์ร่วมกับเกม
เธอเธอเห็นปีสองพันสิบหกที่แพ้ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ร้องไห้สุดแบบเสียใจมาก
อ่าฮะทุกคนทุกคนเสียใจทุกคนเสียใจ
ปีไหนชนะก็ปีนบันไดปีนโต๊ะกรรมการแบบว่าแบบมีความสุขมาเล่นกับกล้องแบบโอ้โหนี่คือ Brazil อ่ะนี่คือแบบ
เออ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 เมื่อก่อนเวลาเราดูทีม Brazil นี่แทบจะเป็นทีมเดียวที่ฉันไม่เชียร์เพราะว่าเวลา Brazil เจอใครฉันก็มั่นใจเออยังไงก็ชนะอะไรเงี้ยแต่
ใช่มันมันมีอยู่ยุคหนึ่งที่เป็นยานแม่แบบโอ้เราแบบดูแบบโอ้ใครจะต้านนางอยู่ใครจะสู้อยู่
โอ้ แล้วใครจะต้านนางอยู่เออแต่สองสามปีให้หลังนี้มันก็ต้องยอมรับเลยเนาะตั้งแต่ช่วงคุณแม่ชลาเลิกเลิกเล่นเลิกเล่นไปเนี่ย
เชียร์นางมาก ตั้งแต่ชิงแชมป์โลกเนี่ยที่นางต้องมาเจอกับญี่ปุ่นเจอมาเจอกับสายหนักๆเนี่ยแล้วนางต้องแบบนางไม่สามารถชนะและเข้ารอบได้เลยนางต้องกัดฟันสู้ชนะทีมนู้นทีมนี้นางไม่สามารถอ่อนให้ใครได้เลยอ่ะนางแบบต้องสู้เต็มที่
เออ อ่ามันมันไม่ใช่ยุคที่ Brazil แข็งแกร่งเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะ
อืมแข็งแกร่งจะแบบนอนมาเลยนอนมงมาเลยไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
เออมันมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วมันเป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านตัวผู้เล่นด้วยก็คือผู้เล่นที่เป็นยานแม่ชุดเก่าเนี่ยเขาก็โรยลากันไปหมดแล้วเนาะด้วยอายุอานาม
แต่ยังไงก็แล้วแต่เด็กรุ่นใหม่ที่มาทดแทนเนี่ยก็คือมี basic ดีมาก
ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งแหละว่าบอล Brazil เนี่ยเวลาเขาเล่นครับบอล basic เนาะ
บอล basic การรับบอลการต่อบอลการ
บอลเก็บเหนียว
counter attack บอล
อ่ะฮะ
ทำได้ดีมากไม่กระวนกระวายอ่ะก็ไม่ตื่นสนามดีกว่า
เออเออทุกคนมีสติสตังค์
ทุกคนมีสติสตังค์
แต่ พอเล่นเอาเข้าจริงอ่ะทำไมฟอร์มหลังๆ Brazil นี่เหมือนแพ้แพ้ทีมเอเชียด้วยซ้ำแพ้เกาหลี
แพ้ญี่ปุ่นแพ้ไทย
เออทั้งๆที่เป็น
อย่างเงี้ย
Brazil ชุดใหญ่นะเออ
แต่ชุดหลังๆนี้คือที่แพ้ไทยนี่คือมันเริ่มเริ่มเริ่มผสมผสานกันแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าบางคนที่เล่นสองพันสิบหกก็ก็ก็อำลาทีมชาติแล้วเช่นแจ็คกะลีนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อันนี้ต้องต้องขออภัยท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับ Brazil ด้วยเนาะอันนี้เราเราก็พูดตามรูปรูปรูปเกมที่เราเห็นมาเมื่อช่วงปีสองปีที่ผ่านมาก็อย่างเช่น
อืม
World Cup เมื่อปี สองพันสิบเก้า นี้ก็อู้หืดหืดขึ้นคอนะ
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
อ่ะ
สำหรับ สิบสอง ตัวจริง
สิบสอง ตัวจริงที่เราคิดว่าน่าจะได้ไปลุยศึกอ่าโอลิมปิกสองพันยี่สิบ
โอลิมปิกสองพันยี่สิบที่โตเกียวเราต้องบอกเลยว่าตำแหน่งตำแหน่งแรกที่เราจะพูดถึงคือ
ที่โตเกียว
middle blocker ไล่สั้นไล่กลางอ่ะคนแรกเลยคือ
ฟาเบียนาด้วยส่วนสูง
ฟาเบียนา
หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรจุดตบอยู่ที่ สามร้อยสิบสี่ เซนติเมตรแล้วก็ตอนนี้นางอายุ สามสิบห้า ปีละฟาเบียนารู้สึกว่าแฟนๆ ทุกคนก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานางเป็นอย่างดีเนาะนางก็อยู่ในทีมชาติ Brazil นี่มาหลายยุคพูดมาว่าอยู่ทุกยุคเลยดีกว่า
นางติดชุดเยาวชนปุ๊บจบเยาวชนปุ๊บนางติดทีมชาติยาวเลย
อ่ะฮะ
เล่นตั้งแต่ปี สองพันหก จนนางได้เป็นหัวหน้าทีมนางรับบทหนักมาตลอดนางเล่นมาทุกรายการแล้วประสบความสำเร็จมาเกือบทุกรายการแล้ว
เวลาร้องไห้ก็ร้องไห้หนักกว่าคนอื่นด้วยค่ะ
ร้องไห้หนักซึ่งฟาเบียน่าเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าแต่ก่อนนางฟิตมาก
ใช่
เป็นคนที่สูงร้อยเก้าสามแล้วตีไหลหลังได้ดีมากๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังเห็นนางติดทีมชาติชุดปัจจุบันอยู่
ใช่และบล็อกดีมากๆด้วย อือหือ
ในในบางแมตช์ในบางโอกาสนางก็มีโอกาสได้ลง
เอ้ย World Cup ล่าสุดนี่นางก็ยังเล่นอยู่นี่
เปอร์เซ็นต์ที่นางจะจะได้ไปฉันว่าฉันว่าน้อยนะ
ทำไม
ครั้งนี้แหละนางไปโอลิมปิกมาแล้วถึงสามครั้ง
แต่ถ้าฉันเทียบ
ประกอบกับอายุของนางที่มาก
ถ้าถ้าเทียบกันระหว่างฟาฟาเบียฟาบิน่ากับน้องๆที่กำลังจะเบียดมาอย่างมาล่าอย่างเงี้ย
อืม เธอต้องมาดูที่นางเล่นลีกด้วยลีกนางก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างขนาดนั้น
หรอ
อืมฟอร์มตอนนี้ถ้าเทียบฟอร์มตอนนี้เลยอ่ะนางไม่ถึงฉันว่านะ
อ่าฮะ
เออนางไม่ถึงเทียบคนต่อไปที่จะวิเคราะห์คือมาล่า
มาล่าคนนี้ก็ค่อนข้างมีบทบาทสำคัญใน Nation League แล้วก็ World Cup สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเพราะว่าด้วย passion ด้วยสไตล์การเล่นของนางที่ดุดันนะดุดันแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่กระตุ้นทีมได้ดีมากเวลาลงแข่ง
มาล่านี่คือ passion ดีมาก
นางมี character ของความเป็นสาว Brazil อยู่มากแล้วก็เวลาเล่นในนางก็เป็นคนหนึ่งที่ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ
เราเห็นนางครั้งแรกเราเราคิดว่านางเป็นน้องใหม่นะแต่มาดูอายุยี่สิบแปดโอ้โห
ฉันเพิ่งเห็นนางครั้งแรกเมื่อปี
ทำ
สองพันสิบเก้านี่แหละทั้งเนชั่นลีก
ทำไมเพิ่งได้รับทำไมเล่นดีขนาดนี้ถึงได้เพิ่งได้รับโอกาสถูกไหมแต่
เออก็คือเมื่อก่อนนางจะไปเบียดคุณแม่ไทซ่ายังไงล่ะปีนี้ก็ยี่สิบแปดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
แต่ ส่วนสูงอะไรก็มาตรฐานของ Brazil ตัวโดดสูงมาก
อ่ะฮะ
passion ดีมากสำหรับมาล่า
โอเคคนต่อไปค่ะ
คนต่อไปก็คือแคโรไลนาหรือแคโรของเรานั่นเอง
ฉันจำนางได้จากอาแมตช์ที่ชิงอ่าชิงแชมป์เนชั่นลีกเมื่อปี
จาก
สองพันสิบเก้า
อืม
จังหวะที่นางเอามือไปเกี่ยวเสาอ่ะ
แต่ไปจำฉากตราบาปนางเนาะ
เออถ้านางไม่ทำฟาวล์ตอนนั้นอ่ะก็คือบรา Brazil ดิวแล้วนะแต้มแต้มสิบสี่เท่าแล้วนะสหรัฐก็ใจเสียอยู่นะ
ริว อืม แคโรนี่ฉันก็ว่า ห้าสิบห้าสิบ ในการได้ไปโอลิมปิกมากด้วยด้วยอายุที่มากถึง
ทำไม
ยี่สิบเก้า ปีประกอบกับนางไม่เด็ดขาดขนาดนั้น
อือฮึอือฮึ
เป็นสั้นที่ไม่เด็ดขาดขนาดนั้นคนต่อไป
คุณแม่แอนนาค่ะ
มันจะเรียกคุณแม่ล่ะเพิ่งมาได้สองสามปีเองนะ
อะ เฮ้ยแต่ทำไมรู้สึกว่าเหมือนนางอยู่มานานแล้วว่า
เออนางชื่อแอนนาคอเดเบติสชื่อเต็มของนางฉันชื่อชอบฉันชอบ้ชื่อนางมากซึ่งเป็น
โอ
middle blocker ที่
ดี
ทีมชาติก็เล่นดีในลีกดีดีสุดๆในลีกนี่แบบ
ก็เล่นดี โดยเฉพาะบอลบล็อกของนางเนี่ยเป็นผลมากๆแล้วก็
ใช่
เออจำจำนางติดตาได้แต่กับบอลบล็อกเนาะ
แล้ว
นางเป็นคนที่บล็อกดีมาก
นางนำเห็นน้ำหนักน้ำหนักนางดูเหมือนจะเยอะนะแต่นางเป็นคนที่ลอยลอยตัวได้นานหลังเนี่ยนางรอแบบบล็อกตกก่อนนะนางค่อยตี
เออแต่นางเคลื่อนตัว แล้ว เออแล้วนางก็เคลื่อนตัวเร็วด้วยนะนางเป็นคนที่บล็อกดี
นางทำดีนางอ่านบอลเก่งมากคนนี้อ่านบล็อกเก่งมากฉันให้คนนี้เป็นคนที่ passion top three ของ Brazil เลยนะ
เออคือคนนี้ต้องติดแน่ๆแหละฉันว่า
เหมือนจะตบเหมือนจะตบฝั่งตรงข้ามตลอดเวลา
เออเออเออ
แบบ
กรรมการต้องตัดสินนางดีๆเด้อเวลาแข่งนะนางมีอารมณ์เด้อเวลาเล่นนะนางชี้หน้านะคะ
ใช่ว่า แต่นางสวยนางสวยมากนางสวยมากนะ
อ่าฮะ
ผู้เล่น Brazil หลายๆคนมีความสวย
นางสวยแบบสาวละติน
สาวลาตินและมี passion แบบของตัวเองเลยคือสวยแล้วแบบ
อ่าฮะ
passion ดีแล้วมันน่าเชียร์ยุคเนี้ย
อืม
Brazil น่าเชียร์มาก
เออด้วยความที่มันไม่ได้เหนือทีมไหนเหมือนแต่ก่อนเนาะด้วยความที่แบบ
เหมือนเหมือนเหมือนนักกีฬา Brazil เขารอเวลาที่จะเลือดใหม่อ่ะรอเวลาที่จะได้โชว์ผลงานสักทีอ่ะเหมือนเก็บกดมานานเหมือนรอเวลามานานที่ได้โชว์ผลงานอ่ะแล้วไม่ได้ลงเล่นจริงๆอ่ะ
เออ เออ
passion เลยมันมาเว้ยมันผสมอะไรกันมาเว้ยสามคนเลยเธอให้ใครเธอ
มี
จะเหมือนฉันไหมฉันให้แอนนาคอเดบิติสมาล่า
อ่ะฉันให้มาล่าแครอกับฟาเบียนา
แคโรฟาเบน่าเนี่ย
ฉันให้ฟาเบียนา
เบียดกันเองแล้วกัน
ฉันให้ฟาเบียนาฉันว่าแครอยังไม่คุ้มค่าที่ที่โค้ชสมควรจะเลือกไปฉันว่าน่าจะต้องมีคนหนึ่งที่คอยคุมทีม
อืม คอยคุมทีมเนาะเป็นหัวหน้าทีมเนาะแล้วก็ตำแหน่งต่อไปเราจะพูดถึงก็คือตำแหน่งของ opposite spiker คือตีบีหลังนั่นเองซึ่งบีหลังที่ผ่านมาเนี่ยผลัดเปลี่ยนยากมากก่อนใครครองแล้วไหมเธอว่าบีหลังเนี่ย
ตำแหน่งบีหลัง ก็คุณแม่เชล่าครองมาโดยตลอด
คุณแม่เชลล่าครองมาตลอดเป็นเป็นสิบคุณแม่เชลล่าอายุสามแปดแล้วว่าเรายังเห็นนางมาเล่นอยู่เลยบางแมตช์อะ
เป็นสิบสิบปี เออ เวิลด์คัพนางก็มา
มาคล้องมาเคาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ตีเต็มๆนะมาเคาะ
เออเออเหมือนด้วย
มาเคาะแบบมาเคาะแบบผู้มีประสบการณ์อะตีฉีกตีตรงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ แต่ความหนักความเออมันไม่เหมือนเดิม
ความหนักความอะไรก็มัน soft ลงไปตามกาลเวลาเนาะ
อืมอืม
ซึ่งคนที่ขึ้นมาทดแทนเนี่ยคนแรกเลยก็คืออันนาอันนาพอลล่าอันนาพอลล่านี่ได้มีโอกาสได้เล่นบ่อยมากในช่วงหลังก็คือในช่วงเนชั่นลีกและก็เวิลด์คัพสูงร้อยแปดสิบเจ็ดก็คือมาตรฐานของ
ใครคะ
Brazil เนี่ยต้องเข้าใจว่าเฉลี่ยของ Brazil เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่สูงเหมือนจีนเหมือนรัสเซียขนาดนั้นร้อยเก้าห้าร้อยเก้าหกนะ
เออ ก็คือความสูงเฉลี่ยนะฉันให้ร้อยแปดสิบกว่าๆร้อยแปดสิบห้าอะ
อืม แต่มีความคล่องตัวสูงมาก
ถึงไหม แต่ทุกคนมีความคล่องตัวหมดถึงแม้ว่าแต่ละคนจะดูอุ๊ยเป็นสาวร่างอวบมีน้ำมีนวลมีน้ำหนักแต่ก็ความเร็วแต่ละคนอ่ะมันเออ
เขาหานักกีฬามาได้สมส่วนอ่ะ
เออเออเออ
ไม่ไม่ไม่เก้งก้าง
ไม่เก้งก้าง
พอลล่าเองก็เป็นอีกอีกบุคคลหนึ่งที่มี passion และก็การตีที่ดุดัน
อืม
และเป็นเป็นเป็นบีหลังคนหนึ่งที่ตีโค้งได้ดีด้วย
ใช่
เมื่อตำแหน่งนางหมุนมาอยู่ที่โค้งเนี่ยนางก็รับบทตีโค้งได้ดี
เพราะบีหลังตอนนี้ก็มีมีใครมีพอลล่าแล้วก็
อ่าคนต่อไปก็คือ
คนต่อไปแม่ทันดาร่า
คุณแม่ธานาร่าหายไปสองปีผ่านมาหายจากทีมชาติไป
เนชั่นลีกปีที่แล้วก็ไม่เห็นเวิลด์คัพก็ไม่เห็น
ล่าสุดจริงๆเลยคือนางไปโผล่ในลีกบ้านตัวเอง
หรอ
ทุบไม่ไหวทุบแมตช์หนึ่งห้าเซตนางทุบไปกี่แต้มรู้ไหมเธอ
เท่าไหร่
สี่สิบแต้ม
เยอะมาก
คนเราคนหนึ่งจะตีไปได้ไงสี่สิบแต้มเกือบสองเซต
ๆเออ
นางพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า
นางยังไหวอยู่
นางยังไหวอยู่แต่ล่าสุดของล่าสุด
เออ คือเจ็บอีกแล้วเหรอ
เจ็บ เจ็บอีกแล้ว
เราจะได้ไปไหมเนี่ย
เออจะได้ไปไหมเออแม่ธานาร่าเนี่ยความหนักต้องให้ปะตีแต่ละครั้งตัวเลขขึ้นเท่าไหร่กิโลเมตร
ร้อยอัพร้อยอัพ
ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยเก้าสิบบวก ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบนะ
อ่าฮะ
น้ำหนักตีอะ passion ไม่ต้องพูดถึงคนนี้คือที่สุด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของนางก็คืองานงานคิ้วงานสัก
งานคิ้ว พูดถึงคิ้วนางเหรอ
เอองานคิ้วงานคิ้วนางเป็นเอกลักษณ์นะ
พี่จำนางได้แต่ว่านางอ่ะติดทีมติดทีมชาติมานานมากแต่เป็นสำรองใครรู้ไหมแม่เชลล่าไงจนกระทั่งนางมีโอกาสได้ลงมานี่แหละสามสี่ปีที่ผ่านมานี่แหละ
อืม เมื่อปีสองพันสิบเจ็ดนี่แหละนางโดดเด่นมากเลยตอนที่ยังเป็นเวิร์กกลางปีอ่ะโดดเด่นมาก
นางโดดเด่นมาก คลิปใน YouTube เบสบีหลัง best opposite นางติดตลอดและคนสุดท้ายที่จะพูดถึงของบีหลังก็คือเธอชอบคนนี้นี่
ๆโอ้คนนี้ฉัน love ฉัน love นางฉันเห็นนางครั้งแรกฉันก็อุ๊ยเด็กคนนี้ทำไมดู
โรเรนเน่
โรเลเน่
เป็นผิวสีที่สวยนะฉันว่าประกวดนางงามคือได้นะสูงร้อยแปดสิบห้าจุดตบสามเมตรสูงมาก
หรอ
สูงนะ
ร้อยแปดสิบห้ามาตรฐานของสาว Brazil นี่ถือว่าสูงใช่ไหม
สูง
อืมแต่นางคล่องตัวนะ
คนนี้คือ
นางเป็นอีกคนหนึ่งที่ที่ทำให้รูปแบบของเกมทีม Brazil มันมันเติมเต็มกันอ่ะฉันว่ามันมันครบทุกหน้าเลยนะตอนนี้ไม่มีหน้าไหนบอดเลยนะ Brazil อ่ะ
จริงคนนี้เป็น gen ใหม่ของจริงเลยอายุยี่สิบสามขึ้นมาแล้วแบบสดใหม่แบบ
อืม
fresh อะ
สดใหม่แล้วก็ยืนยืนตำแหน่งบีหลังตลอดโดยเฉพาะสามเมตรหลังสามเมตรกลางนางทำได้ดี
fresh เลยคนเนี้ย ตีสูงตีคม
อืมแล้วนางเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่ดูเวลาแข่งจริงนางดูไม่ค่อยตื่นเต้นเนาะจริงๆเวลาเล่น
มันผ่านเกมมาเยอะแล้วอะ
เออนางไม่ค่อยตื่นเต้นนางให้นางตีนางตีเลย
มันเขาบิวกันดีเนาะพี่หน้า Brazil อะแบบก็นำเขานิ่งๆว่ะตอนเล่นอะนิ่งๆนิ่ง
เออ เออนิ่ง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  character เป็นคนนิ่ง
นิ่งแต่มาอาจจะให้นางยืนหนึ่งเลยในการไปโอลิมปิกไม่หลุด
ๆก็คือตำแหน่งบีหลังที่ยังไงก็ต้องไปแน่
ไม่หลุดแล้วได้ยืนหกตัวจริงด้วยอะก็มีสองคนเนาะที่ที่มีโอกาสได้ไปคือโรเลเน่กับกับทันดาร่าเนาะ
ๆพออ่าพอล่าด้วยอีกคนนึง
พอพอไล่คนหนึ่งตำแหน่งต่อไป outside spiker คือตำแหน่งตีโค้งนั่นเอง
ถ้าเป็นคนแรกที่นึกถึงทีมชาติ Brazil ก็ต้องนึกถึงคนนี้เลยก็คือกาบี้เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกว่านางเป็นคนแบกทีม
กาบี้
Brazil มากๆนางอยู่ตรงไหนนาง passion นางได้นางเหวี่ยงแขนสุดนางแบบอุ้ยกระโดดใส่กระโดดใส่นางแล้วนางแม่นบอลนะนาง
นางนาง
ด้วยความสูงแค่ร้อยแปดสิบเซนติเมตรนางมี passion การเล่นที่ดีแล้วฉันว่านางตีฉลาดนางนางรู้ว่าอันไหนควรใส่อันไหนควรหยอดอันไหน
อืม แต่ก่อนนะนางเบียดเบียดรุ่นพี่ไม่ได้นางรับบทเป็นรู้ปะเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นลิโบเหรอ
เป็นถาปะไปพันเมืองไทยเป็นคนเสิร์ฟเปลี่ยนมาเสิร์ฟ
เออเออเออ
และเสิร์ฟดี
ฉันเห็นนางมาโดดเด่นเมื่อเอาตอนปีสองปีหลังนี่แหละเนาะนางมีบทมากนางได้ยืนหกตัวตลอดไม่เคยโดนเปลี่ยนออกเลย
คงว่าซิลอ่ะส่วนใหญ่ไม่สูงอะนางก็ไม่สูงร้อยแปดสิบเองแล้วล่าสุดไปเล่นลีกที่ตุรกี
วากิฟ
ทำได้ดี
เออเออเป็นคนหนึ่งที่มีบทแล้วแบบชัวร์นะชัวร์
อืมและอายุที่อายุยังน้อยแล้วฟิตขนาดนี้อายุยี่สิบห้า
เออฟิตมาก
ถือว่านางแบกเออเนชั่นลีกรอบชิงอยู่นะ
คนหนึ่งที่ที่มีผลกับเนเนชั่นลีกรอบรอบชิงเมื่อปีสองพันสิบเก้ามาก
ลีกใช่ ก็คือกาบี้นั่นเองอีกคนหนึ่งที่น้องใหม่ที่ไม่ใหม่ก็คือ
ๆด้วยอายุอานามถึงสามสิบเอ็ดปีแล้วนั่นก็คือ
สามสิบเอ็ดปี อาแมนด้า
คุณแม่อแมนด้านั่นเอง
เราเห็นครั้งแรกรู้สึกไงบ้างกับกับท่าเสิร์ฟของนาง
ก็คือถ้าเสริมนางเป็นเอกลักษณ์แล้วคือเป็นภาพจำติดตาที่เออเนี่ยอีท่าเนี่ยเห็นไหมที่เอารูปขึ้นให้ดูเนี่ย
แล้วงงเอ๊ะนางจะเสิร์ฟอย่างนี้จริงๆเหรอแล้วเสิร์ฟอย่างนี้จะดีเหรอ
เออ
แล้วเสิร์ฟอย่างนี้ตลอด
ซึ่งบางทีนางเคาะลงพื้นเข้าไปเข้ามานางก็ผิดจังหวะเองนะ
ผิดจังหวะเอง
เออเหมือนจะหลุดมือด้วยบางทีอ่ะแต่นางก็เสิร์ฟอย่างนี้ตลอด
แต่ และเคี่ยวด้วยแล้วเป็นแต้มด้วย
เออแล้วเคี่ยวด้วยแล้วนางเป็นคนหนึ่งที่เก็บบอลดีเนาะ
เป็นคนที่ support ทีม
support ทีมดีมากเก็บบอลดี
ทีม Brazil ได้ดีมาก เก็บบอลเก็บปุ๊บลุก
นางเกี่ยวหมด
เกี่ยวหมด
นางเกี่ยวกระโดดทุ่มทั้งตัวนาง
เก็บปุ๊บลุกมารับต่อลุกมาตีต่อโอ้โห
เออ
ถ้าตีนางไม่ได้ตีหนักขนาดนั้นนางตีเอาทัดตีทัดเก่ง
เออ จริง จริงตีทัดเก่ง
ตีทัดเก่งบอลรับต้องให้นางจริงนางยืนยืนถูกยืนเก่งอ่านบอลเก่งป่ะแต่ถ้าเทียบถึงความหนักอ่ะนางยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืมอืม
บางทีนางอ่านแม่รับบทตัวจริงหกคนอ่ะนางอาจมา support ทีมช่วงหลังอะไรอย่างเงี้ยมาแบบเปลี่ยน
แต่นางก็น่าจะได้ไปแหละเนาะไปไปแหละฉันว่า
ถ้าได้ไป เพราะโค้งตอนนี้ก็ไม่เห็นใครที่โดดเด่นเท่านางนะ
อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวปวดขี้
คนต่อไป โอ้ยแรงมาก
Two hours later.
อ่ะขึ้นลูกใหม่ของโค้ชอีกคนก็คือคอสตา
คอสตา
ที่สักแขนน่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คนนี้ก็เป็นขึ้นลูกใหม่ที่ได้ลงมาพร้อมกับแมนไอแมนได้นะแต่อายุต่างกันเยอะได้รับโอกาสบ่อยอยู่
ขอขอไปคุณผู้ชม <laughs> ไม่ถนัดอ่ะต่อเลยค่ะ
ได้ได้รับโอกาสลงเล่นบ่อยอยู่แต่ก็ไม่โดดเด่นขนาดนั้น
อืมไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น
แต่ด้วยอายุอานามของนางก็จะมีน่าจะได้รับโอกาส
ฉันว่าเป็นคนหนึ่งที่ฉันไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ด้วยความที่นางอายุยังน้อยก็ต้องค่อยๆปั้นกันไปเนาะ
และอีกคนสุดท้ายที่ฉันคิดว่าน่ามาช่วยแบกทีมสองพันยี่สิบยังเล่นไหวอยู่
อ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูซิตอนนี้ตำแหน่งโค้งขาดใครไป
ก็คือนาตาเลียเปเรราติดทีมชาติมานานมาก
คนนี้
โดดเด่นตั้งแต่ปีสองพันสิบ
คิดว่าแฟนๆแฟนๆวอลเลย์ชาวไทยน่าจะรู้จักนางดีเนาะเพราะนางไปเล่น
อืม
ลีกทีมเดียวกันกับนุสราอยู่หลายปีเหมือนกันเนาะ
ใช่
มีหลายปีที่มีโอกาสได้ร่วมทีมกันแล้วก็นางเป็นคนหนึ่งที่แฟนคลับคนไทยเยอะคิดว่าคนไทยน่าจะรู้จักนางเยอะเหมือนกัน
อายุยังน้อยสามสิบเอ็ดไม่มากนะ
นาตาเลียเนี่ย ก็น่าเสียดายเนาะตอนที่ชิงแชมป์เนชั่นลีกสองพันสิบเก้าที่นางเจ็บไปก่อนอ่ะฉะนั้นไม่งั้นมีมีโอ
นางแบกมาสองเซตแล้วเซตสามนางเจ็บ
เออไม่งั้นนางมีโอกาสที่จะเก็บสหรัฐได้สามศูนย์เลยนะวันนั้นอ่ะอันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกัน
คือฝีมือนางดีต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสภาพร่างกายของนางอ่ะไม่ไม่เต็มร้อยไง
อืม
ทำให้นางอ่ะอาจจะหลุดโอลิมปิกได้
แต่ล่าสุดเมื่อปลายปีที่ที่ผ่านมาก็เห็นไปเล่นลีกแล้วนี่
ก็เล่นลีกเล่นลีกตอนนี้ก็เล่นลีกอยู่
น่าจะหายแล้วล่ะสภาพร่างกายน่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะอืมแต่ก็ต้องประคองต้อง
ตอนนี้ก็เล่นลีกอยู่
save ตัวเองไปกว่าจะถึงวันแข่งโอลิมปิกเนาะ
นางเป็นโค้งที่ขึ้นได้สูงแล้ววาดวงแขนวาดวงแขนได้ดี
เออ
และสามเมตรก็ชัวร์แต่เมตรไม่สูง
เออ แล้วคิดว่านางได้ไปไหมเธอว่า
นางครบเครื่อง ฉันให้ฉันให้นางได้ไป
ฉันก็ให้ฉันให้ไปอ่ะไล่มาเลยตำแหน่งโค้งที่จะให้ไปมีใครบ้าง
นาตาเลีย
กาบีอเมดา
กาบี และแล้วรอขึ้นลูกมาอีกว่าจะว่าจะเป็นคอสตาหรือจะเป็นโรซ่ามาเรียอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า
อาจจะเบียดเบียดกันขึ้นมาหรือจะเป็นคุณแม่ที่อาจจะกลับมาช่วยแบกน้องๆแบบมาช่วยรับบอลอะไรเงี้ยคุณแม่แจ็คกะลีน
อ่าฮะอ่าฮะ ฉันว่านะคุณแม่ไม่น่าได้ไปแล้วอ่ะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่คงจะ
เพราะว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วคุณแม่ก็มีชื่อติดมาแต่คุณแม่เป็นตัวสำรองนั่งนั่งนั่งสำรองไม่ไม่ได้ลงไปด้วยความฟิตด้วยความอะไรของนางด้วยแหละเนาะใช่ว่านางน่าจะไม่ได้ไปแล้วแหละคุณแม่แจ๊กกะลีนเนี่ย
อืมคุณใช่ อ่าตำแหน่งต่อไปเซตเตอร์เซตเตอร์นี่เราเห็นดานี่ลินมาตลอดเนาะดานี่ลินแบกมาตลอดแต่ช่วงหลังเนี่ยก็จะมีสอดสอดสอดขึ้นมาบ้างก็คือโรเบต้า
อ่า คนนี้โดดเด่นนะคนนี้โดดเด่นเมื่อปีสองปีที่ผ่านมา
โดดเด่นโดดเด่นมาก คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผู้เล่น Brazil แต่ละคนเนี่ยอายุเยอะเหลือเกินแต่แต่มาใหม่
อ่าแต่มาใหม่อายุก็คือ
คือเขาไม่สามารถเบียดรุ่นพี่ได้จริงๆอ่ะ
จริงก็คือเมื่อก่อนรุ่นพี่เขาทำไว้ดีอะเนาะมันก็เบียดยากมันก็
อืม การเซตของนางเป็นไงเธอเคยเห็น
ด้วยบอล basic ของทีม Brazil ที่เขาเล่นกันอยู่แล้วเซตสวยคือ
เซตสวยมากเซตบอลโค้งสวยมาก
น้อยครั้งนะน้อยครั้งที่ Brazil จะฟรีบอลกลับไปนอกจากมันมันจะจังหวะไม่ได้จริงๆแล้วจังหวะการต่อบอล Brazil ได้ได้ตีตลอดเลยนะ
และกลยุทธ์ strategy การเล่นของของ Brazil ปัจจุบันเนี่ยเล่นหน้าสามแล้วนะ
อืม
เล่นเป็นหน้าสามบ่อยขึ้นนางได้รับโอกาสมาแบบเป็นตัวตัวตัวสำรองบ้างตัวจริงบ้างอะไรแต่นางปล่อยบอลได้ดีจริงๆต้องยอมรับคนต่อไปก็คือมาคริสคาเนโร
ค่ะ คนนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ
คุณน้าคุณตาแต่มาเพิ่งมาปีสองปีอีกแล้ว
แต่อายุสามสิบเอ็ดปีแล้ว
ฉันเห็นฉันเห็นอายุนางครั้งแรกฉันตกใจนะ โอ้โหทำไมอายุเยอะจัง
อืมอืมอืม
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่คนที่ถ้าใจกระจายการจ่ายบอลจะต่างจากโรเบต้านิดนึง คุณแม่นาเดลินจะได้มาไหมใช่ว่า
ฉันว่าไม่อ่ะแต่ดูจากฟอร์มการเล่นของสองคนนี้ฉันว่าแค่แค่โรเบต้าก็น่าจะเพียงพอแล้วอ่ะเพราะอำนาจด้วยด้วยความที่เล่นด้วยกันมาปีสองปีมันน่าจะมีความเข้าขาเข้าเข้ามือกันมากกว่า
ได้ถ้าถ้าสังเกตนะ พอดานิลีนอ่ะมาเซตให้รุ่นใหม่ๆอ่ะไม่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 เข้ากันนะไม่เข้ากัน
ไม่ได้เออไม่ไม่เข้ากันไม่เข้ากันด้วยความที่
อ่าเราใช้จะมาอาศัยความสามารถเฉพาะตัวนักกีฬาอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะ เพราะวอลเลย์บอลเราเล่นเป็นทีมเนาะเล่นแบบ
อืม ใช่ใช่
เข้าขากันตำแหน่งต่อไปก็คือลิเบโร
ต่อไป ลิเบโร
ฉันสงสารคนนี้มากเธอคามิราเบรส
ก็คือ
ติดทีมชาติมาตลอดสวยด้วยเล่นดีด้วย
เออ
ติดทีมชาติมาตอนถึงปีสองพันสิบสี่
ปีสองพันสิบหก
สองพันสิบหกนางไม่ได้
ไม่ได้ไป
ไม่ได้รับเลือกเป็นลิเบโร
ตอนไปแข่งโอลิมปิก
ใช่ลิลิลิโบ
เออ
Brazil เนี่ยเขาเอาแค่หนึ่งคนนะหนึ่งคนเจ๋งๆเลย
เออ
ฉันเห็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ว่าจะปีสองพันแปดสองพันสิบสองเงี้ยลิโบขอตัวเดียวเจ๋งๆเลย ไม่ต้องมาเปลี่ยนลิบรับลิบตกนางหลุดไม่ได้ไปโอลิมปิก
เออ เสียใจ
เสียใจ
ก็เลย
ก็เลย
อำลาทีมชาติ
อำลาทีมชาติเลย
เออ
ก็คือคามิราเบรสนั่นเอง
อีกคนนึง
คนที่มาเบียดนางก็คือคนนี้เลล่าซินวา
นี่คุณหน้าคุ้นตากันดีเนาะ
คุณหน้าคุณตามาก
มี passion น่ะ
เราจะเราเราจะเราจะ
support ทีมได้ดีนะคนเนี้ย
เราจะไม่เถียงนางเลยว่าถ้านางมาเบียดแล้วนางทำได้ไม่ดีแต่นางนางเบียดแล้วทำได้ดี
เออแต่นี้นางทำได้ดีไง
แต่ปีนี้ก็ไม่แน่ เพราะนางอายุสามสิบห้าแล้ว
ได้ไปไหมฉันว่าไปแหละ
ลิโบอ่ะมันต้อง
World Cup ยังเล่นอยู่เลยนี่
ลิโบสามสี่ก็ยังคล่องอยู่เลย
อืมเพราะไม่ได้ใช้ร่างกายไม่ได้กระโดดไม่ได้อะไรเนาะยันแม่พูดถึงยันแม่
อืม ยานพูดถึงยานแม่มาหน่อย เพื่อหายคิดถึงกันเนาะ
เออ
ก็จะมีคุณแม่เชลล่า คุณแม่แจ๊กกะล
คุณแม่จักรีนคุณแม่ไทซ่าคุณแม่กาลาย
ี นไทซ่าเฟกาไลแล้วก็ดานิลีน
เออ
ห้าคนเนี้ย
ฉันดูรูปทรงแล้วนะไม่น่าน่าจะมีแค่คุณแม่เชลล่าที่คนเดียวที่ที่อาจจะได้ไป
ใช่ คุณแม่เชลล่าอายุเท่าไหร่จะรู้ไหม
เท่าไหร่
สามสิบแปด
เยอะมากเลยนะ
เยอะมากๆแล้ว
ถ้าจะพูดเทียบเทียบถึงคนอื่นในทีมที่เล่นวอลเลย์ด้วยกันนะ
อืม ก็มีหลายคนนะที่ที่ที่แพ้โอลิมปิกสองพันสิบหกไปแล้วเราบอกว่าอำลาโอลิมปิกแล้วไม่เล่นแล้วแต่ก็มาพบกับรายการอื่นแต่พอในลีกให้ให้เป็นแฟนหายคิดถึงท้ายภาพรวมทีม
อืม
Brazil เนาะเมื่อเห็นจากปีที่ผ่านมาแล้วเปอร์เซ็นต์การที่จะได้ไปโอลิมปิกเธอว่าได้เหรียญอะไรเธอได้ถึงเหรียญไหม
อันนี้ต้องขอโทษแฟนๆ Brazil เนาะอันนี้ต้องพูดอันนี้แค่เป็นความเห็นส่วนตัวนะถ้าใครมีความเห็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างคลิปได้เลยว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับทีม Brazil ไงถ้าในมุมของฉันนะฉันคิดว่ายากที่จะได้เหรียญเพราะว่าดูจากตอนที่แข่ง World Cup เองหรือว่า
ผีเข้าผีออกพูดง่ายๆเลยว่า Brazil เป็นทีมที่ผีเข้าผีออก
บางทีนางหลังล่าสุดเนี่ยเหมือนทีมโอเคนะส่งทีมมาเต็มแต่บางทีนางแพ้เกาหลี
บางทีโค้ชบิวยังไงก็บิวไม่ขึ้นอ่ะไม่รู้เป็นอะไร
เออหลังๆวันนี้นางต่อกรตุรกีไม่ได้เลยแล้วยิ่งเจออิตาลีอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านๆมานางน่าจะรู้จุดจุดอ่อนของตัวเองแล้วล่ะโค้ชน่าจะปรับปรุงมาเต็มที่แล้วล่ะ
อืม จุดอ่อนของนางนางน่าจะเป็นช่วงที่ทำพอมีโอกาสทำแต้มแล้วยังทำแต้มไม่ได้เนาะตีตีบอลไม่ตายอย่างเงี้ยยังยังไม่เด็ดขาดพอแต่บอลเก็บบอลอะไรคือไว้ใจทุกคนอยู่แล้วล่ะโค้งล่ะโค้งก็ตอนนี้ก็ต้องเหมือนกาบี้แบกทีมคนเดียวไงบีหลังก็โรโรเลเน่ต้องถ้าโตกว่านี้มีประสบการณ์มากกว่านี้ก็เอออาจจะกลับมาสู่ยุครุ่งเรืองได้
แต่ก่อนเราแต่ก่อนแต่ก่อนเราดูแต่ก่อน Brazil เราเราจะดูแล้วสบายใจตรงที่ว่า บอลแรกเข้าจังเลยดานิลีนไม่ต้องวิ่งเลยอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบโอ้โหต้องลุ้นบอลแรก
เออ แต่เดี๋ยวนี้มัน
Brazil แล้วอะ
เออ ต้องมานั่งเชียร์ Brazil แล้วในรายการใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่เคยมานั่งเชียร์
เออ ต้องมานั่งเชียร์ให้กำลังใจให้กำลังใจมาก
เมื่อก่อนไม่เคยมานั่งเชียร์อะไรเอ้ยยังไง Brazil ก็แชมป์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลังๆวันนี้ถึงขั้นมันต้องมานั่งเชียร์นั่งลุ้นแต่ละเกมเลยนะ เอาจริงๆฉันให้มากสุดเลยนะ
top แปดแล้วเหรอ
มันมี สิบสอง ทีมจะไม่ให้ top แปดเลยเหรอ
อืมยังไงนางก็เข้า ผ่านรอบ preliminary แล้วแหละเข้าเข้าแปดอ่ะนะคะได้ไปไขว้อ่ะแต่ไปไขว้ใครกันอีกทีเดี๋ยวรอลุ้น
เออ แต่ว่าจะไปตัดเชือกโดนใครหรือเจอใครก่อนนะก็มานั่งลุ้นอีกที
ไอซีพีแล้วว่ามาดีมากเป็นที่หนึ่งของสายทุบเขาหมดเลย
เออถ้าพูดถึงเหรียญอาชนะสูงสุดเหรียญทองแดงอันดับที่สาม ถ้าให้พูดถึงได้ฟอร์มแบบดีจัดหรือว่า
ไม่สามารถบืนบืนเข้าชิงได้เลยเหรอ
เออ ถ้าจะ peak ขึ้นไปถึงไปขั้นชิงเหรียญทองใช่ไหมน่าโอกาสน้อยอ่ะ
อืม
น้อยน้อย
แต่เชียร์นะแต่เชียร์นะแต่เป็นกำลังใจให้
เออแต่ก็ยังเชียร์นางเชียร์นาง สำหรับแฟนๆ
อืม
ทีม Brazil เนาะถ้ามีคอมเมนต์หรือมีข้อมูลข่าวสารอะไรมาแลกเปลี่ยนกับพวกเราก็คอมเมนต์กันด้านด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนจากกันช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องเราให้ด้วยนะคะ ก็เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เนาะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับเวลาถ้ามีข้อมูลที่ผิดพลาดไปบ้างมีอะไรที่ อันนี้เราพยายามเช็คกันแล้วแหละ
พยายามเช็คแล้วเนาะ
พยายามหาข้อมูลจากเว็บไซต์แล้วก็ดูจากวิดีโอไฮไลท์การแข่งขันเก่าๆของทีม Brazil เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะจบกันแค่นี้แหละเนาะน่าจะจากกันแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าทำทีมไหนดีคลิปหน้า
รอคอมเมนต์จ้า
อ่าเดี๋ยวรอรอดูกระแสคอมเมนต์อีกทีนึงว่าอยากดูทีมไหนกัน ถ้าอยากให้เราทำวิจารณ์ทีมชาติไหนก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ